ส่วนอันนี้ก็เป็นทางริมสวนนะคะ เนี่ยคือริมสวนเนาะแต่ไม่รู้ว่าไอ้ขโมยมันมาทางไหนนะ เราลองล้อไปดู จะมาดูต้นนี้ว่ามันยังเหลือหรือเปล่า แต่ทางอะรู้สึกว่าเดินลื่นเลยอะแต่ละทางเนี่ย ทางนี้ก็เดินเนี่ย เดินทั่วสวนเลยนะ แพนด้าไม่ไปมานี่ แพนด้ามานี่ โอ้โห เดินเตียนเลยนะเนี่ย เดินสำรวจทั่วสวนเลย ว่างนี้ต้นบ้านแพนด้ามานี่เรา เตรียมต้นที่บ้านต้นนี้หมดเหรอ ตอนนี้บ้าน ทางเดินก็จะเตียนๆหน่อยแบบนี้นะ เหมือนขึ้นไปสำรวจในสวน แพนด้ามาแล้ว เดินลื่นเลยนะในสวนเนี่ยเดินแบบว่าเหมือนเป็นของสวนตัวเองเลย แพนด้าแล้วแพนด้ามาบ้าน